ป๋า
ให้ชม
ป๋าดูดิ
จากขับรถ ป๋าดูเดี๋ยวรถมันจน ให้แม่ดูก่อน
แม่เห็นแล้ว งั้นแม่กับป๋ากินก๋วยเตี๋ยวนะหนูอิ่มแล้วโอเคเปล่า นะ หนูอิ่มแล้วนะหนูกินข้าวมันไก่กับกินนมไปแล้วขวดหนึ่งใช่ไหม อิ่มยัง ใบตองอิ่มหรือยัง
กินแล้ว
โอเคนะ ไม่กินนะ MK อ่ะ
กินดิ
เอาก็หนูอิ่มแล้ว
อิ่มมาก
อ้าวเมื่อกี้หนูบอกแม่ว่าหนูอิ่ม
ไม่อิ่มหรอก
หนูไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อหมี่หยกอ่ะ
ไม่เบื่อ กินชี
เบื่อเหอะ
ไม่เบื่อ
เบื่อ
ไม่เบื่อ
เบื่อเหอะ
ไม่เบื่อ
ก็หนูกินข้าวอิ่มแล้วนะ จะกินไหวเหรอ
กินไหม
จริงหรือเปล่า กิน
แน่นอน
แน่นอน <laughs> ใครสอน ใครก็สอน เอามาจากไหน ทีนี้มีใคร